เนื่องในวาระครบรอบ สี่สิบห้า ปี คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ ขอเชิญร่วมการประชุมสัมมนาทางวิชาการ และการนำเสนอผลงานวิจัยระดับชาติ สี่สิบห้า ปี คืนถิ่น ย้อนอดีตสู่ปัจจุบัน เพื่ออนาคตพบกับกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย
พิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน สี่สิบหก รูป พิธีเปิดและกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องมองรอบด้านการศึกษาไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยปลัดกระทรวงศึกษาธิการ การเสวนาและอภิปรายทางวิชาการ โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิอาทิ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิตร เอราวัณ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาญชัย อินทรประวัติ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมบัตินพรักษ์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มนตรี แย้มกสิกร และศิษย์เก่าชื่อดัง รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุกรี เจริญสุข จากมหาวิทยาลัยมหิดล นายจาตุรงค์สุขเอียด จากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม และร่วมกับนักวิชาการชั้นนำจากประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์
นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอผลงานวิจัยระดับชาติการศึกษาเพื่อพัฒนาสู่สังคมอาเซียน พิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ครูดีเพื่อศิษย์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณศิษย์เก่าดีเด่น นิทรรศการทางวิชาการ การประกวดโครงการวิทยาศาสตร์ การประกวด การเขียนแผน การจัดการเรียนรู้ การแข่งขันทักษะการพูดโต้วาที การแข่งขันกีฬากระชับความสัมพันธ์ และ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ งานเลี้ยงสังสรรค์คืนสู่เหย้าศิษย์เก่าศึกษาศาสตร์ ณ โรงแรมหันษา เจ บี อำเภอหาดใหญ่
พลาดไม่ได้ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ศกนี้ สี่สิบห้า ปี คืนถิ่น ย้อนอดีตสู่ปัจจุบัน เพื่ออนาคต คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานคณะ โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สอง สอง ห้า สอง หนึ่ง หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ดี ยู ดอท ที เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
ธงเด่นฟ้า นั้นเป็นตราฟ้าถึงใจเรา